สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดียามบ่ายนะคะ สวัสดียามบ่ายในสวนของเรามื้อนี้ยายหนอมสิพาพี่น้องเฮามากิน อ่า กินมะม่วงน้ำปลาหวานจ้ะเพื่อนๆจ้าเฮ็ดมะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานมากินในสวนน้ำพร้อมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้มารดน้ำจ้ะเพื่อนๆอ่า มะม่วง มากินแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ กินน้ำปลาหวานจ้ะเพื่อนๆน้ำปลาหวาน มื้อนี้ฟ้าลั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟ้าลั่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง อยู่กลางสวนจ้ะพี่น้อง อันนี้คือฟ้าลั่นจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ฟ้าลั่น สุดแรกแกพอกินแล้วจ้ะพี่น้อง แกแล้วสิห้ามห้ามห้ามแล้วจ้ะพี่น้องมาจ้ามากินน้ำกัน กินแก ม่วงน้ำกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มื้อนี้แดดฮ้อนคักจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อืมแดดฮ้อนอย่างคักเลยยายหนอมก็มารดน้ำง่วงนอนเหมือนตาก็บ่ขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันตาบ่ขึ้นพี่น้อง
อืมยายหนอมก็เลยได้ หาอ่ามะม่วงน้ำปลาหวานมาพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าเป็นคือจังบ้านยายสวนยายหนอมอยู่บ่ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะเพื่อนๆ แดดบอนยิบๆเลยจ้ะเพื่อนๆเจ้าของก็แฮ่งนอนดึกง่วงนอนซะแล้ว เออไปกินอ่ามะม่วงกับไข่แน่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะพี่น้องจ้ะเอาตั้งเก้าอี้ มาจิ้มกับมันแล้วจ้ะเพื่อน ปลาร้าเพิ่นสิมัน
แต่ว่าก็สมชื่อล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาฝานเปลือกบ่ทันว่าจั่งใดแตกโป๊ะแล้วจ้ะเพื่อนๆอืม สมชื่อฟ้าลั่นอีหลีคักแน่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ารสชาติเพิ่นก็ แซ่บจ้ะ ยายหนอมก็มีอยู่ อ่าต้นใหญ่อยู่สองต้นจ้ะพี่น้องอืมเพิ่นก็สิใหญ่มาเป็นชุดเป็นชุดกันอ่าเพิ่นจะเป็นหลายรุ่นเนาะจ้ะชุดใหญ่แล้วเริ่มเริ่มละเริ่มแก่เริ่มสิสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มสิสุกแล้วนี่อันเริ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะมากินนำกันเด้อแซ่บๆพอหักอ่าคลายเมื่อยคลายเอ่อง่วงจ้ะเพื่อนๆจ้ะแดดร้อนคักยายหนอมบอกเดินตากแดดแต่ละมื้อก็จนมาล้า อืมร้อนคักหลายมื้อนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะเริ่มร้อนมาหลายมื้อแล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มร้อนมาหลายมื้อแล้วยายหนอมก็ รดน้ำในสวนก็อ่าเด้อถึงร้อนถึงล้าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะกางร่มละมืออืมกางร่มพร้อมเพราะซั้นบ่ไหวแดดร้อนหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ
กินต่อ <laughs> ไปปิด ไปเปลี่ยนวาล์วน้ำไปขึ้นมากินต่อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แซ่บหลาย กินแบบลูกทุ่งอยู่สวนจ้ะเพื่อน บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะเพื่อนๆ
กินอยู่แบบใดก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าคนกินแซ่บ <laughs> กินอยู่ไสก็แซ่บคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาเด้อกินนำกันนี่พี่น้องจ้ามากินนำกันจ้ะพี่น้องอืมคลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกพลังบวกนะคะก็ขอ
แซ่บคือเก่า
อ่าขอบคุณเพื่อนๆเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อสวัสดีจ้า